กลับมาติดตามประเด็นทางเศรษฐกิจนะคะ กระทรวงพาณิชย์ก็เตรียมเพิ่มความเข้มงวดหลังพบมีการสวมสิทธิ์ทุเรียนไทยส่งออกกว่า 500 รายการ ก็เกรงว่าจะเสียชื่อสำหรับสินค้าส่งออกที่ดีอย่างทุเรียนนะคะ โดยนายรณรงค์พูลพิพัฒน์อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศก็เปิดเผยว่าทุเรียนไทยนั้นกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนและในประเทศอาเซียนนะคะแต่เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงสำหรับการส่งออกสินค้าผลไม้ไทย กระทรวงพาณิชย์จะมีการหาตลาดใหม่เพิ่มเติม โดยจะเน้นประเทศที่มีกำลังซื้อสูง เช่นในตะวันออกกลางและประเทศนอกเหนือภูมิภาคอาเซียน นอกจากนี้ก็จะมีการเพิ่มความเข้มงวดในเรื่องการสวมสิทธิ์การรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าทุเรียนไทย เพราะอาจเกิดความเสียหายทางด้านคุณภาพและมาตรฐานของทุเรียนไทยได้เนื่องจากในปีที่ผ่านมาค่ะ ก็มีการนำเข้าทุเรียนจากต่างประเทศมาสวมสิทธิ์ และก็ส่งออกไปยังประเทศจีนรวมถึงต่างประเทศประมาณ 500 รายการค่ะ จากการตรวจสอบไม่ได้หวังในเรื่องของการลดภาษี แต่เป็นการสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทย เพื่อการันตีคุณภาพให้เป็นที่ยอมรับในตลาดปลายทาง โดยมูลค่าความเสียหายเป็นเม็ดเงินอาจไม่สูงมากนัก แต่อาจส่งผลกับภาพลักษณ์ของทุเรียนไทยในอนาคตได้ หากไม่เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบให้มากขึ้นค่ะ